สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ช่องตาอูเนี่ยครับ มันจะเป็นทางผ่านธรรมชาตินะครับผมช่องทางมิตรภาพไทยนะฮะลาวสปป.ลาวนะครับอำเภอบุณฑริกนะครับ เราจะข้ามไปเมืองสุขุมานะครับ เราลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะข้างล่างนะครับครับ ตอนนี้เราก็จะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ ไปฝั่งลาวนะครับ นี่เราต้องยื่นหนังสือขอข้ามแดนก่อนนะครับ อันนี้ใช้ได้วันต่อวันนะครับ แต่เขาจะมีเจ้าหน้าที่พี่เขาดูแลนะครับ นี่เราก็จะไปแล้ว ไป มีอันนี้เป็นของฝั่งเรานะครับ แต่นี่เป็นของฝั่งไทยนะครับมีพี่เขาจะดูแลพี่ทหารนะครับ จะมาดูแลนะครับ
นั่งรถไปอยู่บ่ครับ
<laughs> พอข้ามมาก็จะมี เจ้าหน้าที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ นี่แล้วก็จะมีรถบริการนะครับ รถเป็นรถซาเล้งนะครับรถสามล้อนะครับ เที่ยวละ20 บาทนะครับ ขาลงเราจะไม่นั่งรถนะครับ เพราะว่า ขาลงมันเป็นเดินลงเขานะครับ มันไม่เหนื่อยมากนะครับ แต่ว่าขาขึ้นเนี่ย จะต้องเดินปีนเขากลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นขาขึ้นเราจะนั่งรถขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มเล็กๆนะครับ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เขามานั่งกินข้าวนะครับ หรือว่ามาทานอาหารป่ากันนะครับ ก็จะเป็นซุ้มตรงนี้นะครับ แต่ว่าซุ้มนี้เราต้องได้เช่านะครับ ไม่แน่ใจว่ายังเท่าเดิมไหมนะครับ น่าจะประมาณ100 บาทนะครับ แต่ก่อนเช่าประมาณ80 บาทนะ ราคาน่าจะขึ้นแล้วนะครับ ในซุ้มก็จะมีเตาถ่านให้ด้วยนะครับ มีให้เช่าหมดเลย นี่นะครับ เริ่มทำแล้วแสดงว่ามาตั้งแต่เช้านะครับ นี่พี่เขาลงมือเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เขาก็จะมีน้ำมีอะไรให้ปกตินะครับ แล้วก็ไปเอาน้ำมาได้นะครับ อันนี้อะไรครับนี่ กระถางบ่
แมน
อ๋อ อันนี้เป็นอีกัวน่านะครับ กิ้งก่ายักษ์นะครับหรือเป็นอีกัวน่านะครับ เจอกิ้งก่าป่าครับ เห็นไหมครับ นี่ครับกิ้งก่าป่าครับ นี่ ไปแล้วไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น ถนนที่เขาเดินลงมาซื้อของป่ากันนะครับ จะเป็นเส้นนี้นะครับทั้งเส้นแล้วก็ขึ้นไปทำกินกันนะครับแต่สำหรับคนที่ ไม่ได้มี ของมาทำนะก็สามารถเข้ามาทานที่ร้านอาหารได้นะครับเขาก็จะมีร้านอาหารบริการนะครับลูกค้าหรือว่าแขกที่ข้ามมานะครับ คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับ เราแค่มาซื้อตรงนี้แล้วก็สั่งได้เลยนะครับ เขาจะมีบริการแต่ว่าราคาก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เขาเอาไว้ขายนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ เป็นอาหารปลาเป็นผักเป็นอะไรนะครับ ซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีพวกบุหรี่นะครับปลอดภาษีนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเบียร์ เหล้านะครับจำหน่ายด้วยนะครับ คนที่จะซื้อฝากก็ซื้อได้นะ แล้วก็ยังมีเหล้าขาวนะหรือว่าเหล้ากันนะเหล้าต้มนะจำหน่ายด้วยนะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับตอนนี้หลังต่อราคาเลยครับ มีต่อเท่าไหร่นะครับ มีหมดเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงตลาดนะครับ ตอนนี้จะเป็นตลาดของสดนะครับ จะเป็นพวก เป็นของสดเป็นอาหารสดนะครับ ตรงนี้แต่ว่าช่วงนี้ปูเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นเหล้าต้มครับเนี่ยเหล้าต้มแล้วก็เหล้าดองยานะครับ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งด้วย แล้วก็ขี้ผึ้งนะครับ อันนี้เป็นผึ้งสดนะครับ อันนี้ขายยังไงครับ
ขีดละ50 บาท เอาบ่
โลละ500นะขีดละ50 บาทนะครับ นี่อันนี้เป็นกบครับ นี่ตัวเป็นอะไรครับ อันนี้มีแบบแห้งด้วยนะครับ กบแห้ง ของป่ายังเยอะแยะเลย อันนี้จะมี เห็ดปวกด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวต่อครับ ตัวต่อสดๆเลยครับกำลังแกะเลย แม่ค้ากำลังแกะเลยครับ
โอเคซอยมันไปเลยมาเนี่ย
อันนี้ด้วงมะพร้าวครับ นี่เราจะลองซื้อปูนะครับ เราไม่เคยกินเลยเราจะลองนะ
เอิ้นปูหยังค่ะ
กระปูคนเนาะ
อันนี้ปูขนเหรอ
ปูโคนบ่
แม่นลางคนก็เอิ้นก็ตาม
ลองดูนะครับเราจะเลือกปู
อันนี้ไง ตัวแม่ นี่ก็ตัวแม่แม่โอ้ตกลูกกู
ใส่ไปเลยครับ
เอาหันไปเอาโลหนึ่งมันเลือกเป็นหนึ่งให้กิน แสบมันเนื้อหลายตัวใหญ่มันน้ำมันหลายเนื้อหลายมันก็แสบ
ลองดู
อ๋อมันเป็นมันหลายเป็นอะไร
แม่นตัวใหญ่มันน้ำเนื้อหลาย
พอแล้วครับลองแค่นั้นก่อนครับ
เอาพอเอาเท่านี้
ผมไม่เคยกินครับ
ไปเอาสิ่งไว้ในเพจนั่นไม่ใหญ่ค่ะ
ลูกอยาก
มายืมสิ่งมาแต่ละพี่
เด็กอยากกินนะครับเลยลองซื้อนะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดรวมๆนะครับ ก็จะมี สมอที่โป่มนะครับ มีหน่อไม้ หลักๆคือกบกับปูนะครับ ปูเยอะมากนะกับกบนะครับ หลักๆเลย อันนี้จะเป็นปูนานะครับ อันนี้ นี่ปูนานะครับ ปูนาบ้านเรานะครับ อันนี้ถุงละ10 บาทครับ ผมจะลองซื้อไปทอดกับแป้งโกกิดูนะครับ เขาบอกมันจะอร่อยนะครับ ตัวใหญ่ทอดไม่อร่อยลูก ตัวเล็กจะทอดอร่อยกว่า เห็นผักขยงแล้วตกใจนะครับ อันนี้กองละ10 บาทนะครับ กองละ10 บาทนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะกองใหญ่มากเลยนะ
ผมจีบ
ไป
ผมจีบทุกมือเนี่ย
มีกบ มะขามด้วย อันนี้เป็นไม้ใต้นะครับ เอาไว้จุดก่อไฟนะครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อ20 บาท ถุงละ20 บาท 7 ถุง 100ครับ เอาโลนึงครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
โอ้หมักเสมอฟักเหนียวบาท
อ๋อ อันเรียกเงี้ยนะอันนี้โลละ10 บาทนะเราจะเอาโลนึงนะครับแล้วก็เราจะซื้อกระเทียมกลับไปด้วย
บ่ต้องให้แม่ค้าเด้อ
ครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ เลือกหอมหัวใหญ่นะครับแล้วก็หอมแดงนะแล้วก็กระเทียมนะครับ กระเทียม2 โลเลย
แถมให้จ้า
อันนี้ข้าวเม่าครับผมใหม่ๆเลยครับ
มาเด้อมาซื้อข้าวเหมาเด้อจ้าข้าวเหมาแซ่บ แซ่บบ่แซ่บ
อันนี้กิโลละ100 บาทนะครับ
จ้ากิโลละ100 บาทจ้า เอาเท่าไรก็ได้
อันนี้ตำหรือสีครับเนี่ย
ตำเอาจ้าอ้าย แถมให้อ้ายน้ำก่อน แถมให้อีกแล้วจ้าเด้อพิเศษให้อ้ายน้ำ
ครับครับ
ขอบคุณจ้าที่ซื้อซอย ได้ที่ซื้อ
อันนี้เราจะ
ไปงานกรุงเทพกันต่อบัตรน้องค่าย
กลับกันแล้วครับ อย่างนี้ตอนแรกที่เราบอกนะครับว่า ขาขึ้นเนี่ยเราจะนั่งรถเพราะว่ามันค่อนข้างสูงนะครับมันเดินไกลนะ เพราะว่าคนเพื่อนๆที่มาชอบเดินด้านข้างก็สามารถเดินได้นะแต่ว่าอาจจะต้องมีร่มมีอะไรหน่อยเพราะว่าค่อนข้างร้อนนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยลงมาแล้วนะครับ